สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง บุญญาพร
แบบ
กรานประโคน ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำขิง วันนี้น้องน้ำขิงเจอตุ๊กแก ตุ๊กแกมันเกาะอยู่บนผนัง ห้องนอน น้องน้ำขิงก็เลยเรียกพี่ตุ๊กแกว่า ตุ๊ก <laughs> น้องน้ำขิงก็เลยเรียกพี่ตุ๊กแกว่า เอ้ น้องน้ำขิงก็เลยเรียกพี่ตุ๊กแกว่า ตับแก ตับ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 แกตับตับตับแกตับตับตับแกไหน ไหนโชว์หน่อยตับแกตรงไหนคะชี้ชี้มีตับแกไปยัง ตับแกไปยัง หนูกลัวไหม หนูกลัวไหมไปจับไหมไปจับตับแกไหม ไปจับไหมคะเอาไหม เอาไหมเดี๋ยวแม่จับให้ โอ้ไปเหรอ โอ้ไปเอ้า จะลุกไปจับตับแกเหรอ นี่แต่อยากจับตุ๊กแก มาเลยมาเลย ตุ๊กแกลงมาหาน้องน้ำขิงหน่อยไหนไหน ไหนตุ๊กแกอยู่ไหนตุ๊กแกอยู่ไหน มันคือจิ้งจกตัวน้อย แต่น้องน้ำขิงชอบเรียกว่าตุ๊กแกอุ้ยมันมันขึ้นไปแล้ว จิ้งจกตัวน้อยเกาะอยู่บนผนัง ซึ่งขณะนั้นน้องน้ำขิงกำลัง <laughs> น้องน้ำขิงกำลังกินนมอยู่ เจอตุ๊กแกโผล่ออกมา น้องน้ำขิงก็เลยหยุดกินนมแล้วก็ร้องคำว่า
มา
แล้วก็ร้องคำว่าอะไรหนู
มา
หนูร้องคำว่าอะไร
มา
ตุ๊กแกมา
มา
โอ้ตุ๊กแกมา ตุ๊กแก
ไป
ไล่ไล่เร็วไล่ตุ๊กแกเร็ว ไล่ตุ๊กแกไปไปนอนได้แล้วน้องน้ำขิงก็จะนอนแล้ว เร็วเร็วไล่ไล่ตุ๊กแกเร็ว ไหนน้องขิงไล่ยังไง
เด็
ตุ๊กแก โอ้ยแม่
มา
แม่ไม่ไปแม่กลัวแม่ไม่ไปอีกแล้วแม่กลัวตุ๊กแก
บาบา
โอ้ยไม่ปะปะแล้วไม่ไปไม่ไปแม่กลัว ขิง
บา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  บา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 
ขิง <laughs> ไม่ไปแม่ไม่ไปแม่กลัวไปคนเดียวเลย ใครไม่กลัวไปคนเดียวเลย ตับแก ไปได้แล้วนู่นมันมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายตุ๊กแกพรุ่งนี้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย อ๋อไม่ให้ตุ๊กแกไปเหรอ
บาย
บาย พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
จ้า
จ้า พรุ่งนี้มาหาน้องน้ำขิงอีกนะคะ
เจ
บอกก่อน บอกพี่ตุ๊กแกก่อน เดี๋ยวพี่ตุ๊กแกไม่มานะ บอกพี่ตุ๊กแกก่อน พรุ่งนี้มาหาน้องน้ำขิงนะคะ สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาตุ๊กแกมา ฮะ เรียกเลย เรียกตุ๊กแกเลย ตุ๊ก ตุ๊ก
เอ
ตุ๊ก
เจ
ตุ๊ก
เจ
ตุ๊ก
แบบ เอ
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน สวัสดีค่ะ บายบาย บายบาย บายบายแม่ก่อน บายบาย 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 บาย